สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นการพูดคุยก่อนเกมนะครับที่สโมสรอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่า ในถิ่นวิลล่าปาร์คในคืนวันเสาร์นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยเกมนัดนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ให้สโมสรนะครับอาร์เซนอลสามารถทวงบัลลังก์จ่าฝูงคืนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกเขาสามารถเก็บแต้มได้จากแอสตันวิลล่านะครับเรามาดูสถิติของทีมเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่านะครับหกนัดหลังสุดนะครับชนะไปสองนัดนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามนัด โดยสองนัดล่าสุดนะครับบุกไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามประตูต่อหนึ่ง และเปิดบ้านนะครับแพ้กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับสองประตูต่อสี่ ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับหกนัดที่ผ่านมานะครับชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสาม โดยสามเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสาม เปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปแพ้กับเอเวอร์ตันนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ถือเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะยากลำบากกับอาร์เซนอลนะครับที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสามนัดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสามนัดที่ผ่านมา ถัดมานะครับเราจะมาดูในส่วนของสถิติการพบกันหกนัดหลังสุดนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะสูสีนะครับเมื่อทั้งสองทีมนะครับต่างชนะสามแล้วก็แพ้สามเท่ากันนะครับ แต่อาร์เซนอลนะครับสามนัดล่าสุดนะครับสามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ทั้งสามนัดนะครับถือว่าช่วงหลังนะครับ ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับในการพบกับแอสตันวิลล่านะครับ โดยครั้งหลังสุดนะครับสามารถเปิดบ้านชนะแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อหนึ่ง และก่อนหน้านั้นนะครับก็บุกไปเฉือนชนะแอสตันวิลล่าถึงถิ่นในศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ถัดมานะครับเราจะมาดูในส่วนของ line up นะครับที่คาดการณ์ว่าทั้งสองทีมจะ ส่งลงสนามนะครับ มากันที่เจ้าบ้านนะครับอย่างแอสตันวิลล่าครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับ โดยผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นมาร์ติเนสนะครับกองหลังสี่ตัวนะครับจะเป็นในส่วนของดีนนะครับ คอนซ่านะครับเชมเบอร์แล้วก็ยังนะครับ กองกลางนะครับจะมีในส่วนของ บอนเดียนะครับหลุยกามาล่าและก็เลมซี่นะครับกองหน้าจะเป็น เบดลี่นะครับ จับคู่กับป็อกกินนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นในส่วนของเลมเดลนะครับกองหลังจะเป็นไวท์ ซาลิบานะครับมาร์กาเรตแล้วก็ซิสเตนโก ส่วนกองกลางนะครับจะเป็นโอเดกา โจจินโยนะครับแล้วก็กินิชากา ส่วนตัวลูกสามตัวนะครับจะประกอบไปด้วย บุกโยซาก้านะครับเอนเกเทียแล้วก็ กาเบรียลมาเตลาลีนะครับ โดยโจจินโยนะครับจะได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการลงสนามเป็นตัวจริงครับเนื่องจากเจ้าของตำแหน่งอย่างโทมัสปาเตน่าจะไม่สามารถสะดัดอาการบาดเจ็บหายทันในเกมนัดนี้นะครับโดยเกมนัดนี้นะครับทางเว็บไซต์นะครับ WhoScored ได้ให้ทั้งสองสโมสรนะครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ส่วนของ NEWSCORNER มองแล้วนะครับ นัดนี้นะครับนัดสำคัญของอาร์เซนอลนะครับที่นักเตะทุกคนนะครับน่าจะทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับในการเก็บชัยชนะ ได้อีกครั้งหนึ่งในรอบสี่นัดนะครับมองว่าในเกมนัดนี้อาร์เซนอลน่าจะเบียดชนะเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อหนึ่งในเกมนัดนี้ ก็จบลงมาแล้วนะครับในส่วนของการพูดคุยก่อนเกมนะครับที่อาร์เซนอลนะครับจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในคืนวันเสาร์นี้นะครับ รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ